ช้างพังสี่ยาย ยืนอยู่เคียงไผ่ ยายขมูลยายมะลิยายคำแพ
ช้างพังสี่ยายสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจริญเชิญชม
ยายคง ไปไหน
วันนี้เข้ามาในบ้านป่าครับ
บ้านป่าพักกายเธอใต้
ยายกำลังอยู่ในดงต้นข่อยของยาย
ร่มไม้ใหญ่ อาบน้ำควายน้อยสดใส
ด้านขวามือครับ
ใจ
ยายคำมูล
ไว
กำลังจะเล่นน้ำในบ่อดินครับ ส่วนยายมาลีครับซ้ายมือกำลังเก็บ ยอดของข่อยกินกำลังจะเดินมาหายายคำมูลครับ เดี๋ยวมาดูยายเล่นน้ำครับ เล่นน้ำปนโคลน <laughs> ยายจะชอบครับ ในหน้าฝนช่วงเดือนพฤษภาคม ฝนตกลงมาค่อนข้างที่จะทุกวันครับ ก็บ้านป่าก็จะชุ่มชื้นนะครับ บ้านป่าก็จะเต็มไปด้วย น้ำครับ ลมฝนมาในช่วงปลายเดือนเมษาต้นเดือนพฤษภา ทำให้ใบไม้ที่เหี่ยวแห้งครับร่วงหมด ฝนที่ตกลงมาครับทำให้ น้ำฝน ชุ่มชื้น ต้นไม้เขียวขจีหญ้า เขียวขจี ยอดไม้ใบไม้เยอะเลยครับ ยายเก็บได้ในช่วงนี้ยายบอกว่า อาหารยายเยอะมาก <laughs> รวมถึงจุดที่เป็น บ่อน้ำตามธรรมชาติที่ยายสร้างเอาไว้ เมื่อฝนตกลงมาครับน้ำจะขัง ยายก็จะใช้ บ่อน้ำที่น้ำขังเนี่ยครับ เมื่อเดินกิน ใบไม้แล้วกินหญ้าแล้ว ก็จะมาเล่นน้ำ ยายมาลีกับยายคำมูลครับ
เสียงนกขับขาน ข้างกายเหมือนเพื่อนแท้ หญ้าใบไม้กินแน่ไม่เคยหาย ต้นไม้ใหญ่พิงคัดตัวเล่นดินคลาย ลอยฝุ่นลงพื้นสุขใจ
จะมีแอ่งน้ำเล็กๆครับ
ในวันเก่า
อยู่ทางด้านหน้าของยายคำมูล
ข้างคุยกลับเรือนนอน
ยายก็จะใช้งวงดูดน้ำขึ้นมาครับ
ยามค่ำคืน
สะบัดไปตามตัว
สายลมพัดเย็นชื่นไม่มีใครมาขัดขืน ยายพังทั้งสี่
ช่วงนี้หาดินยากครับดินก็จะชุ่มไปด้วยน้ำยายก็
ยืนเคียงคู่
ไม่สะดวกที่จะใช้ดินโรยตัวเนื่องจากว่า
กลางป่าเขียวขจี
ดินจะเป็นก้อน
ด้วยหัวใจ
ยายก็เลยต้องมาเล่นน้ำ เนี่ยครับเพื่อจะกระจายเข้าไปตามตัวแทนดิน ตัวยายก็จะเลอะไปด้วยน้ำครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งยายขมูลเล่นเสร็จ ยายมาลีก็น่าจะเล่นด้วย ดูยาย อาบ น้ำโคลนครับสปาโคลนกัน วันนี้จะเห็นยายสปาครับ สปาโคลน <laughs> สปาเสร็จ น่าจะขัดตัวให้ดูด้วยครับวันนี้น่าจะครบวงจรครับ ความงามของยายน่าจะเกิดขึ้นวันนี้แน่นอน
ช้างพังสี่ยาย รอยยิ้มยังเหมือนเดิมชีวิตง่ายงามไม่เพิ่มแค่ลมหายใจ ใต้เงาไม้ใหญ่ ทุกอย่างยังคงไหลไป แต่ยายพังทั้งสี่ยังอยู่ที่เดิม
ยายมารีรู้แล้วครับ อาจจะเล่นด้วย <laughs> หรือไม่ก็อาจจะเลยไปกิน
เสียงนกขับขาน
ยอดใบข่อยด้านหน้า
ข้างกายเหมือนเพื่อนแท้ หญ้าใบไม้กินแน่ไม่เคยหาย ต้นไม้ใหญ่พิงคัดตัวเล่นดินคลาย โรยฝุ่นลงพื้นสุขใจในวันเก่า ข้ามห้วยกลับเรือนนอนยามค่ำคืน สายลมพัดเย็นชื่นไม่มีใครมาขัดขืน ยายพังทั้งสี่ ยังยืนเคียงคู่อยู่ยืน
ยายมารีหยิบ ไม้ครับ
กลางป่าเขียวขจี
มาขัดตามเท้า
อบอุ่นหัวใจ
<laughs> ไม้หักกับไม้เล็กไป เดี๋ยวจะหาท่อนไม้ใหญ่ๆโยนให้ยายครับ ยายขัดไปมันเล็กไปมันหักครับ โยนไม้ไปให้ยายแล้วครับไม่รู้ว่ายายจะเก็บ ขัดขาหรือเปล่า
ยายกูยืนเด่นกลางบ้านป่า ยายมะลิช่างแกร่งกล้าน่าเกรงขาม เคยใช้แรงงานจนวันผ่านเนิ่นนานวันนี้ปลดระวางพักพิงในถิ่นสงบใจ
<laughs>
ช้างพัง
ถอยนิดนึงครับ
สี่ยายรวมใจใกล้
ยายบอก หลานเอาไหมแบ่งปันให้ครับ
ในบ้านป่าเล่าตำนานที่เคยฝัน
<laughs> ฉีดมาให้เลย
จากวันเก่า จนถึงปัจจุบัน แต่ละก้าวนั้นยังยิ่งใหญ่ในความทรงจำ ยายคำแพงผ่านหนาวและลมฝน ยายคูณทนทุกครั้งแต่หนหลัง เคยลากไม้เคยเดินไกลในหนทาง
วิธีการสปาโคลนของยายครับ
เธอพักทุกอย่าง
บ่อน้ำจะไม่ค่อยมีโคลนเท่าไหร่ ยายก็จะใช้เท้าครับเหยียบไปที่ดินที่ริมบ่อน้ำครับ เพื่อจะให้ดินลงพอดินลงเสร็จปั๊บยายก็จะคลุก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 ครับใกล้ๆกับตลิ่งตรงนั้น แล้วก็โรยมาที่ตัว กลายเป็นสปาโคลนครับ ยายจะรู้ครับยายจะเข้าใจและยายจะใช้วิธีนี้ทำมาตลอดทั้งปีของยายทั้งชีวิตของยายนั่นแหละครับ ได้ยินเสียงน้องควาน เรียกยายคูณหรือไม่ก็ยายคำหรือไม่ก็ยายคำแพงครับด้านใน น่าจะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ดื้อ <laughs> ยายคำมูลเสร็จแล้วครับ ยายมาลียังไม่เสร็จ ยายคำมูลไปที่ต้นไม้ของยายแล้วครับต้นจามจุรี เพื่อไปสครับต่อครับ ขัดผิว <laughs> เดี๋ยวไปดูยายขัดผิวกัน
พัง สี่ยายรวมใจใกล้กัน ในบ้านป่าเล่าตำนานที่เคยฝัน จากวันเก่า จนถึงปัจจุบัน แต่ละก้าวนั้นยังยิ่งใหญ่ในความทรงจำ
นี่ยายมาลียังเล่นดินโคลนอยู่ครับ
ใต้เงาไม้สงบ
ส่วนยายคำมูลเมื่อกี้ขัดตัวครับ ได้ยินเสียงยายมาลีร้องก็หันหน้าออกมาเลยครับ ยายมาลีจะส่งเสียงบอกยายคำมูลทุกครั้งครับจะถามหาว่ายายอยู่ไหน และมีอะไร เมื่อส่งเสียงปั๊บยายคำมูลจะรีบออกมาทันทีครับ เป็นความน่ารักของสองยายที่อยู่คู่กัน เป็นเพื่อนซีกันตลอดที่อยู่ในบ้านป่านี้ครับ ยายได้กลิ่นครับใจง่วงดมดู
สี่ยายช้างพังชราเดินช้าในบ้านป่า ยายคำมูลยายมะลีอยู่ร่วมกันไม่เวว่าแม่น้ำแควน้อยไหลผ่านชีวิตชราก็เบิกบานกินหญ้าใบไม้ริมทางชีวิตนี้ยังสำราญ เดินช้าๆเรียงกันไปใต้ร่มเงาไม้ไม่หวั่นไหว เสียงนกร้องเป็นเพื่อนใจอยู่ในป่าไม่มีใครไกลชีวิตชราก็ยังงาม ยังคงสุขแม้ยามผ่านสี่ยายช้างเดินร่วมทางใต้ฟ้ากว้างยังเบิกบาน ยายคำแพงยายคูนเคียงเดินเรียงตามทางเปล่งเสียงในความสงบของป่าเขียวมีความสุขที่แท้จริงแม่น้ำเย็นล้างใจให้ผ่อนคลายชีวิตนี้ไม่มีวุ่นวาย
ตอนนี้ยายเล่น น้ำครับดินโคลนน่าจะพอละ
ร่มเงาไม้คุ้มครองทุกอย่างก้าวทุกสิ่งนั้นช่างเบาสุข
เดินตรงไปที่ต้นไม้ น่าจะหาต้นไม้ขัดตัวครับ ได้คนละต้นพอดีครับต้นจามจุรี ดูยายขัดตัวกันครับ
เดินช้าๆเรียงกันไปใต้ร่มเงาไม้ไม่หวั่นไหว เสียงนกร้องเป็นเพื่อนใจอยู่ในป่าไม่มีใครไกลชีวิตชราก็ยังงาม ยังคงสุขแม้ยามผ่านสี่ยายช้างเดินร่วมทางใต้ฟ้ากว้างยังเบิกบานลมพัดเบาเบาผ่านใบไม้สายลมรักเมื่อสัมผัสใจ ยามแสงแดดลับลงจากฟ้าชีวิตนี้ก็ยังอิ่มใจสี่ยายช้างเดินเรียงราย ทุกอย่างก้าวดูสบายในป่าใหญ่ไม่มีวุ่นวายชีวิตนี้ยังคงงดงาม เดินช้าๆเรียงกันไปใต้ร่มเงาไม้ไม่หวั่นไหว เสียงนกร้องเป็นเพื่อนใจ อยู่ในป่าไม่มีใครไกล ชีวิตชราก็ยังงาม ยังคงสุขแม้ยามผ่าน สี่ยายช้างเดินร่วมทางใต้ฟ้ากว้างยังเบิกบาน ลมพัดเบาๆผ่านใบไม้ สายลมรักมาสัมผัสใจ อย่างแสงแดดลับลงจากฟ้า ชีวิตนี้ก็ยังอุ่นใจ สี่ยายช้างเดินเรียงราย ทุกอย่างก้าวดูสบาย ในป่าใหญ่ไม่มีวุ่นวาย ชีวิตนี้ยังคงงดงาม
ยายคำมูลยังเล่นโคลนต่อครับ ยังไม่พอ ยายอ้วนครับยายคำมูลชอบที่จะเล่นน้ำโคลนดินโคลน แบบนี้ครับ ยายจะอยู่ได้ทั้งวันถ้ายายมีบ่อน้ำมีดินโคลนให้เล่น ตอนนี้ยายก็ไม่ไปไหนครับ อยู่ตรงบ่อโคลนนี่แหละ <laughs> ดูยายสปาโคลนกันต่อครับ
ยายขมลยืนเด่นเด่นกลางบ้านป่า ยายมะลีช่างแกร่งกล้าน่าเกรงขาม เคยใช้แรงงาน จนวันผ่านเนิ่นนาน วันนี้ปลดระวางพักพิงในถิ่นสงบใจ ช้างพังสี่ยายรวมใจใกล้กัน ในบ้านป่าเล่า ตำนานที่เคยฝัน จากวันเก่า จนถึงปัจจุบัน แต่ละก้าวนั้นยังยิ่งใหญ่ ในความทรงจำ ยายคำแพงผ่านหนาวและลมฝน ยายคูณทนทุกครั้งเป็นหนหลัง เคยหลากไม้เคยเดินไปในหนทาง วันนี้พวกเธอพักทุกอย่างใต้เงาไม้
ใหญ่ขมูลน่าจะพอแล้วครับ น่าจะเดินหาต้นไม้ขัดตัวกัน เหมือนยายมาลีครับที่กำลังขัดตัวอยู่ด้านโน้น
ช้างพังสี่ยายรวมใจใกล้กัน ในบ้านป่าเล่า ตำนานที่เคยฝัน จากวันเก่า จนถึงปัจจุบัน แต่ละก้าวนั้นยังยิ่งใหญ่ ในความทรงจำ ใต้เงาไม้สงบใจจนถึงปลายฝัน ทั้งสี่ยายรวมกันเป็นพลังเกินคำใด ยิ่งใหญ่สวยงามแม้อยู่ในยามพักไว้ ไม่มีวันลืมตำนานของพวกเธอ ช้างพังสี่ยายรวมใจใกล้กัน ในบ้านป่าเล่า ตำนานที่เคยฝัน จากวันเก่า จนถึงปัจจุบัน แต่ละก้าวนั้นยังยิ่งใหญ่ ในความทรงจำ ใต้เงาไม้สงบใจจนถึงปลายฝัน ทั้งสี่ยายรวมกันเป็นพลังเกินคำใด ยิ่งใหญ่สวนงามแม้อยู่ในยามพักไว้ ไม่มีวันลืมตำนานของพวกเธอ ช้างพังสี่ยายนอนนุนธรรมชาติใต้ร่มไม้พิงผากลางพนาน้ำแควน้อยเย็นช่ำเคียงลำธาราขัดตัวกลิ้งดินเป็นสุกายา ยายคำมูลยายมาลีกลางแสงจ้า ยายคำแพงกับยายควรชมป่า ชีวิตชราแต่ใจไม่โรยราเดินทางฝ่าผ่านไปใช้ศรัทธา แรงโยยตัวฝุ่นดินเป็นสำราญต้นไม้เป็นเพื่อนผ่านวันชราสยายรังสาแม้ยามลาหัวใจพาเดินทางแสนภักดี หนทางยาวไกลไม่ได้ง่ายนี้ ทุกก้าวมีแสงพันผูกชีวิตเสียงเครื่องรักษาพลิ้วไหวขับลำนี้เติมเต็มชีพสีให้ไร้ราคี แม่น้ำแควน้อยร้องเพลงอ่อนหวานวันพันผ่านรอยยิ้มยังสำราญทางร่างชรายังยิ้มอยู่ช้านานใจยายช้างโลดลานเหนื่อยไม่กลัว แรงโยยตัวฝุ่นดินเป็นสำราญต้นไม้เป็นเพื่อนผ่านวันชราสยายรังสาแม้ยามลาหัวใจพาเดินทางแสนภักดี
วันนี้ครับได้พามาดูยายทั้งสองครับ เล่นน้ำเล่นโคลน ขัดตัว กินอาหาร เดินเที่ยวในบ้านป่า
แต่น้ำแควน้อยร้องเพลงอ่อนหวาน
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตามให้กำลังใจช้างพังสี่ยายด้วยนะครับ
วันพันผ่านรอยยิ้มยังสำราญข้างร่างชรายังยิ้มอยู่ช้านาน
ช่วยกดปุ่มขอบคุณ ปุ่ม Super Thanks ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสี่ยายด้วยนะครับ
ใจยายช้างโลดแล่น ไม่กลั วแต่โน แป้งโยยตัวฝุ่นดินเป็นสำราญ
สำหรับวันนี้ผมเจริญเชิญชม ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน
ต้นไม้เป็นเพื่อนผ่านวันชรา
พบกันใหม่คลิปหน้า
สิยายเรืองสา
ช้างพังสี่ยายสวัสดีครับ
แม้ยามลา หัวใจพาเดินทางแสนภักดี